สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันพระนะคะ วันนี้พามาทำบุญนะคะ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ นี่ตะกร้าก็จะแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ ชุดนี้ต้องขอบพระคุณนะคะเจ๊เฮียนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย คุณแม่ขอหมุนให้ดูก่อน อันแน่นานๆทีเห็นคุณแม่ใส่กระโปรงใช่ไหม วันนี้นะคะก็จะพามาทำบุญนะคะทำบุญวันพระแล้วก็ จะพาไปเดินดูโบสถ์นะคะ ที่เราได้ร่วมทำบุญกฐินด้วยกันในเดือนที่แล้วเนาะเดือนตุลานะคะ ว่าโบสถ์อยู่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่พาเรามาทำบุญร่วมกันนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน แล้วก็ ไปดูโบสถ์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเลย เนี่ยเราก็จะ ตักบาตรนะคะตอนเช้า ทำบุญกรวดน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะพาไปดูโบสถ์นะครับโบสถ์
เราก็จะ ไปดูโบสถ์ไปทางไหนคะ
นี้นะครับ
นี้ทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอาตะกร้าไว้นี่ก่อนนะครับ
เก็บสัมภาระก่อนนะคะ <laughs> เราทำบุญเสร็จแล้ว อันนี้คือบริเวณ ภายในวัดนะคะ จะประมาณนี้เลย น้องส่งเสด็จอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวนะอ่ะ ไปดูโบสถ์กันนะคะ โบสถ์นี้คือที่เราได้ร่วมกัน ทำบุญนะคะ บุญกฐินช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
นี่นะครับ
นี่เลยค่ะ
โบสถ์นี้จะมีมูลค่า30 ล้านนะครับ
อ๋อ โบสถ์นี้หากเบ็ดเสร็จนะคะ ประมาณ 30 กว่าล้าน
30 กว่าล้านนะครับ
คะแนนนะคะ
แต่ว่าเราก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับปีละ ล้านบ้างปีละ500,000ปีละ600,000บ้างแล้วแต่ งบที่หาได้นะครับแต่ละปีแต่ละปีนะครับ นี่นะครับโบสถ์หลังใหม่นะครับ
ก็ โบสถ์หลังใหม่นะคะ ของวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะหมู่บ้านช้าง
ตัวนี้เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ
อันนี้คือใช้งบประมาณนะคะ ประมาณ 30 ล้านคะแนนนะคะ แต่ละปีเราจะจัดกฐินขึ้นทุกปีนะคะ แต่ละปีงบประมาณก็จะไม่เท่ากัน บางปี 500,000 บางปี 1 ล้าน บางปี ได้มากได้น้อยนะคะ เราก็ทำตามงบประมาณของแต่ละปีที่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ โบสถ์ที่เราได้ร่วมกัน สร้างนะคะ ในช่วงงานกฐินที่ผ่านมาช่วงเดือนที่แล้วนะคะ นี่เลย
นี่นะครับ
กฐินสร้างโบสถ์นะคะ ได้ร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันเลยนะคะ ได้ทำบุญร่วมกันนะคะ
ตัวนี้เป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ
ตัวนี้เป็นโบสถ์หลังเก่านะคะ หลังนี้
ซึ่ง <coughs> ประวัติความเป็นมาของโบสถ์หลังเก่านี่จะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆโบสถ์หลังเก่านะคะ
ซึ่งเขาว่ากันว่ามี เขาว่าโอ้พูดละขนลุกนะครับ
<laughs>
เขาว่ากันว่าสมัยแต่ก่อนนะครับมี ผีเปรตยืนเฝ้าอยู่นะครับ
โอ้แม่ขนลุกเลย
ยืนอยู่หน้าโบสถ์นะครับ จะยืนเฝ้าอยู่นี่นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าโบสถ์กันนะคะ อันนี้คือ โบสถ์หลังเก่านะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
คือโบสถ์หลังนี้ทำพิธีมา หลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบวชนาคพระนะครับบวชมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นนะครับ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
นี่คือโบสถ์หลังเก่านะคะ
เป็นที่สักการะ เคารพนับถือ อีก สถานที่หนึ่งในหมู่บ้านช้างของเรานะครับก็คือ โบสถ์หลังนี้นะครับ ซึ่ง ช่วงก่อนคุณพ่อบวชนะครับคุณพ่อบวชแล้วคุณพ่อ เอามา สวดมนต์ทำวัดในโบสถ์แล้วก็มาได้มานอนในโบสถ์นะครับ เหมือนมีก้อนหินมาตกใส่หน้าอกคุณพ่อเลยนะครับคุณพ่อนอนกลางคืนนะครับตั้ง แน่นดึบเลยนะครับ พูดแล้วขนลุกนะครับโบสถ์หลังนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ยังไงก็ฝากพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในโบสถ์เนาะ นะคะ
ข้างในก็ ไม่มีอะไรนะครับมีพระแต่ว่า พระสองสามองค์นะครับ แต่ว่าความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ เต็มเปี่ยมเลยนะครับ เป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่มากเลยนะครับ100 กว่าปีนะครับโบสถ์หลังนี้นะครับ หลวงพ่อกล้าพูดได้เลยนะครับ
ไปกันค่ะ ไปดูรอบๆวัดกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง ข้างหน้านี้เป็นศาลาหรือเปล่าคะคุณพ่อ ข้างหน้านี้เป็นศาลานะคะ เป็นศาลา
ศาลาหลังนี้ก็ เหมือนกันนะครับ มีพระนะครับ ศาลาก็มีพระ <coughs> ลงมานอนนะครับตอนกลางคืนนะครับโดนลากนะครับ โดนลากฐานนะครับ
ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูน้องส่งเสด็จนะคะคุณพ่อพาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ยังไงก็ฝากพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ความขลังวัดนี้สุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู น้องส่งเสด็จกับพี่อะไร พี่อะไรเอ่ย
ที่พลายชุมพลนะครับเป็นช้างของวัดเองนะครับ
เราจะพาพี่ๆไปทักทายนะคะน้องส่งเสด็จกับพี่พลายชุมพลนะคะ นี่ ตอนนั้นมาพี่พลายชุมพลเนี่ยตกมันอยู่นะแต่ตอนนี้น่าจะหายแล้วหรือยัง
หายแล้วนะครับ
น่าจะหายจากอาการตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาอยู่ดูฝั่งน้องส่งเสด็จดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่พลายชุมพลตอนนี้ยังไม่เจอพี่ควานนะคะ ตอนนี้ พี่พรานก็ทำความสะอาดนะคะเสาหลักน้องส่งเสด็จอยู่นะ นี่เป็นสัตกรรมที่อยู่ในวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องทรงเสด็จนะคะ รูปหล่อจังเลย
นี่เป็นน้องทรงเสด็จนะครับรูปหล่อนะครับเริ่ม
โอ้โห
อ้วนแล้วนะครับ
น้องก็
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
เจริญเติบโตตาม อายุนะคะ ดูปล่อยผม
สวัสดีครับยังไง สวัสดีครับ
ครับยังไงลืมครับหรือยัง
เสียงนะลูก
<laughs>
ครับ เสียง ครับ
เราขยับมาหาคุณแม่
เอ๊ะ
อันไหน
มันตกเต็มเลยลูก สวัสดีครับใหม่สิเสียงเริ่มเสียงก่อนเสียงเริ่ม
ทักทายพี่ๆนะคะน้องสองเสด็จ โอ้โห คนหล่อ
ไม่ฟังด้วย
ฝั่งทางนู้นจะเป็นพี่พลายจุมพลนะคะ รูปหล่อมากๆเลย เป็นช้างพลายที่
มีผู้ชายทุกคนนะครับ
หล่อแล้วก็งาสวยอีกเชือกหนึ่งเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เข้าไปจะโยนหญ้าให้ ร้องสวัสดีครับเลยนะคะ นิสัยดีมากๆเลย รูปหล่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ น้องโสเสด็จคุณพี่พลายจุมพลนะคะ สำหรับการ ทำบุญนะคะ วันพระในวันนี้นะคะ ขออนุโมทนาบุญให้ พี่ๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นขึ้นขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอลาไปด้วยภาพ ของคุณพี่พลายชุมพลนะคะ สวัสดีค่ะ